โอมชานติ วันนี้วันที่ 7 เดือนกันยายน ปี 2025 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดาเมื่อวันที่ 31 เดือนธันวาคม ปี 2006 หัวข้อของเมอรีก็คือด้วยพลังของความมุ่งมั่นและการเปลี่ยนแปลง ให้กล่าวคำอำลา กับคำว่าเหตุ แล้วปัญหาแล้วจงมาเป็นตัวของการแก้ไข วันนี้บัพดาดาผู้สร้างโลกใหม่ได้มาที่จะให้การแสดงความยินดีสำหรับปีใหม่และยุคใหม่กับลูกๆทั้งหลายในทุกๆที่ ลูกนั้นก็ยังมาถึงที่นี่จากทุกที่เพื่อที่จะให้การแสดงความยินดี ลูกได้มาเพียงแค่ให้การแสดงความยินดีสำหรับปีใหม่ หรือยังสำหรับยุคใหม่ด้วย เช่นที่ลูกนั้นมีความสุขในยุคใหม่ ดังนั้นลูกก็ยังให้ความสุขสำหรับยุคใหม่ด้วย ดังนั้นลูกดวงญาณบรามินจดจำยุคใหม่ของลูกได้มากเช่นนั้นไหม ยุคใหม่ได้มาอยู่เบื้องหน้าดวงตาของลูกไหม ดังเช่นที่มันอยู่ในหัวใจของลูกว่าปีใหม่อยู่ที่นี่ ในหนทางเดียวกันลูกๆมีประสบการณ์ว่ายุคใหม่ของลูกจะมาแล้วไหม สำนึกรู้ของยุคใหม่นั้นอยู่อย่างใกล้ชิดเช่นนั้นไหม เสื้อผ้าที่กำลังเปล่งประกาย ร่างกายของลูกนั้นได้มาอยู่เบื้องหน้าลูกไหม บัพดาดานั้นกำลังแสดงความยินดีสองชั้นกับลูกๆ ฉากและภาพของยุคใหม่ได้ปรากฏออกมาอยู่เบื้องหน้าจิตใจและดวงตาของลูกๆไหม ร่างกาย จิตใจ ทรัพย์ และความสัมพันธ์ของผู้คนของยุคใหม่แสนจะสูงส่ง และลูกนั้นก็มีคลังสมบัติของการบรรลุผลทั้งหมด ลูกมีความสุขว่าวันนี้ลูกนั้นอยู่ในโลกเก่า และลูกนั้นเพียงแค่ใกล้ที่จะไปสู่อาณาจักรใหม่แล้ว พรขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างเป็นดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลังตลอดเวลา และมีความรักต่อเมอรีของเมอริดา ลูกๆผู้ที่มีความรักต่อการศึกษานี้นั่นก็คือกับเมอรีได้รับพรของการอยู่อย่างเต็มไปด้วยพลังตลอดเวลา อุปสรรคไม่สามารถคงอยู่เบื้องหน้าพวกเขา การมีความรักต่อเมอริดาหมายถึงการมีความรักต่อเมอรีของท่าน ถ้าลูกพูดว่าลูกนั้นมีความรักมากมายต่อเมอริดา แต่ลูกนั้นไม่ได้มีเวลาที่จะศึกษาเมอรี พ่อก็จะไม่ยอมรับสิ่งนั้น เพราะที่ไหนมีความรักไม่สามารถมีข้ออ้างใดๆได้ การศึกษาและความรักของครอบครัวนี้จะมาเป็นป้อมปราการซึ่งลูกนั้นจะคงอยู่อย่างปลอดภัย คติพจน์ให้ปั้นแต่งตัวลูกเองกับทุกๆเหตุการณ์ แล้วลูกนั้นก็จะมาเป็นทองแท้ อัจฉะโอมชานติ